ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะมาพร้อมกับข่าวใหม่ๆเช่นเดิมเลยนะคะวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องอะไรให้ทราบกันนะนะคะจากหน้าปกเลยนะถ้าใครอ่านเข้ามาเราจะพูดถึงเรื่องประกันมันสำปะหลังรอบสองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะเคยซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ Mommy Tee News นะได้เคยโพสต์ไปว่า ข่าวเนี่ยเขาจะออกประกันนะคะงวดสองเนี่ยวันที่หนึ่งมกรานะคะทีนี้ก็มีข่าวใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วว่าเขาอาจจะมีการเลื่อนเข้ามาเนาะเพราะอยากให้ช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงของปิดปีใหม่ไปเลยอยากให้คนได้รับเงินนะคะก่อนปีใหม่นะซึ่งเขามีลุ้นว่าอยากให้เข้านะคะทันวันที่สามสิบธันวาคมหกสามนี้นะคะ โดยเนื้อหาข่าวเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมหกสามที่ผ่านมานะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะได้ออกประกาศเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สองนะคะโดยเพื่อให้การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาลนะคะในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้นคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลังก็ได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ สิบสองทับหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสาม นะคะเห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่สองค่ะ ซึ่งคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ของผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะก็ได้ออกมาประกาศดังนี้นะคะ สำหรับงวดที่สองนะคะ ส่วนต่างประกันราคามันสำปะหลังงวดที่สองนะคะ ข้อหนึ่งนะคะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สองสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมเกษตรกรที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกสามโดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสามนี้นะคะและมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่าแปดเดือนหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้กิโลกรัมละ สองจุดสามศูนย์ บาทนะคะ ข้อสองนะคะ การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมาย ก็คือราคาเป้าหมายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาทใช่ไหมคะ กับเกณฑ์ราคากลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการเกษตรให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายงวดที่สองคือกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทค่ะ สำหรับการจ่ายเงินส่วนต่างจะจ่ายทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะเป็นเวลา สิบสอง เดือนโดยได้จ่ายงวดแรกไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามที่ผ่านมานะคะที่กิโลกรัมละ ศูนย์จุดสองหก บาทนะคะโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะได้จ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงและประกันรายได้งวดที่สองคาดว่านะคะจะจ่ายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ซึ่งเป็นการร่นให้เร็วขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาได้ประกาศว่าเขาจะจ่ายวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่นะคะซึ่งเขาต้องการให้ได้ก่อนนั่นแหละเพื่อให้เราไปฉลองปีใหม่นะคะ โดยนะคะเรามีวิธีการตรวจสอบสิทธิ์และตรวจสอบความคืบหน้านะคะว่าเงินเข้าหรือยังได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ เข้าไปเช็คได้เลยนะคะโดยเพียงแค่กรอกเลขสิบสามหลักของเราเข้าไปนะคะกดค้นหาค่ะก็จะได้รู้ว่าตอนนี้โครงการอะไรเราได้แล้วโครงการเรายังไม่ได้นะคะ ซึ่งสำหรับ การเช็คนี้นะคะสามารถเช็คได้เลยทุกทุกประกันทุกพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดยางพารามันสำปะหลังปาล์มนะคะเช็คได้ที่ลิงก์เดียวกันนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ